สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้เราจะพามาย้อนชมการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนาม ก่อนจะถึงศึกคราใหญ่ที่ทั้งสองทีมจะต้องมาพบเจอกันในศึก AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 วันนี้เราจะนำภาพความทรงจำระหว่างทั้งสองทีมที่ได้พบเจอกันมาให้ชมครับ แมตช์แห่งความทรงจำที่ประทับใจของผมนะครับระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามก็เป็นการไปเยือนทีมชาติเวียดนามนะครับในศึกฟุตบอลโลกคัดเลือก 2018 ครับนี่ธีรศิลป์แดงดาครับส่งให้เกริกฤทธิ์ทวีการยิงระยะไกลนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งแรงทะแยงตรงตะข่ายเข้าไปครับ นี่ครับเป็นลูกที่สุดสวยมากๆเลยครับของทีมชาติไทยตอนนั้นกระแสบอล fever มากนะครับ โค้ชก็คือซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองในตอนนั้นครับ แล้วลูกต่อมาก็เป็นเกริกฤทธิ์ทวีการอีกแล้วครับเปิดบอลเข้ามาแต่กองหลังเวียดนามสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองครับตอนนั้นกองหลังเวียดนามนี่ลนลานไปหมดเลยครับส่วนทางด้านเกริกฤทธิ์ก็เหมือนกับว่ากึ่งเปิดกึ่งยิงครับในตอนนั้นทางด้านทีมชาติเวียดนามก็ยังไม่มีปาร์คฮังซอชาวเกาหลีใต้มายกระดับทีม เวลาเจอทีมชาติไทยทีไรครับเวียดนามมีขาสั่นครับมีลนลานและช็อตเด็ดมันอยู่ที่ลูกสุดท้ายนี่ครับเป็นการต่อบอลที่ยาวนานเป็นการต่อบอลที่เหนือชั้นครับเรียกได้ว่าเวียดนามนี่หาลูกฟุตบอลไม่เจอเลยครับ เป็นการเล่นชิ่งที่แม่นยำแล้วก็ไม่มีผิดพลาดเลยครับเป็นการต่อบอลที่สวยงามมากโดยสไตล์การเล่นแบบนี้แหละครับตอนนั้นทั้งอาเซียนต่างยกย่องว่าไทยคือบาซ่าแห่งอาเซียนเลยครับนี่ดูการต่อบอลนะครับเป็นการแทงทะลุช่องที่แม่นยำนะครับแล้วก็เป็นการแทงทะลุช่องและเคลื่อนหาที่ได้อย่างสวยงาม นี่ครับ ชิ่งสามเหลี่ยมแม่นยำ ผู้เล่นเวียดนามไม่สามารถสกัดได้อยู่นี่ครับดีแล้วก็โกอุ้มนะครับล็อกหนึ่งทีแล้วก็ยิงเข้าไปครับลูกนี้โอ้โห เป็นลูกที่สวยมากๆเลยครับธีราทรบุญมาทัน ปิดจ็อบ ยิงเข้าสามเหลี่ยมทองคำพอดีครับโอ้โหนี่โค้ชซิโก้ครับตบมือไฮไฟอีกแล้วครับตบมือไฮไฟให้ครบทุกคนโอ้โหตอนนั้น นี่ธีราทรบุญมาทันตอนนั้นครับกำลัง top form เลย แล้วก็มีทางด้านชนาธิปนะครับวิ่งเข้ามาดีใจด้วยครับพูดถึงชนาธิปนี่นะครับทางด้านแฟนบอลชาวเวียดนามก็ได้ออกมาคอมเมนต์ว่าในการชิงกันเนี่ยนะครับทีมชาติไทยอย่าอ้างนะครับว่าขาดชนาธิป เขาพูดเหมือนกับว่าเราจะแพ้นะครับหมายถึงถ้าแพ้แล้วอย่าหาข้ออ้างแต่ผมว่าไม่ต้องถึงมือชนาธิปหรอกครับผมว่าผู้เล่นที่เรามีอยู่ในชุดปัจจุบันนี้ก็เพียงพอต่อการที่จะจัดการกับเวียดนามแล้วล่ะครับนี่ดูท่าเต้นของบดินทร์ผาลาซะก่อนดูก็รู้ว่าเขามั่นใจแค่ไหนครับ แต่ถ้าพูดถึงยุคปัจจุบันนะครับกับเกม AFF รอบล่าสุดที่ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามเมื่อปี 64 โดยการคุมทัพของปาร์คฮังซอก็โดนทีเด็ดของชนาธิปไปเหมือนกันครับนี่ครับเป็นการต่อบอลแล้วก็ชนาธิปยิงเข้าไปครับชิงบอลกันสวยงามอีกแล้วครับท่านนี่ครับเวียดนามเหลียวหลังแทบหักเลยนะครับชนาธิปยิงเปลี่ยนทาง นี่เป็นชุดปัจจุบันแล้วก็ชุดที่ดีที่สุดของเวียดนามแล้วครับเนี่ย AFF หนนั้นก็เป็นทีมชาติไทยชนะทีมชาติเวียดนามไป 2-0 ภายใต้การคุมทัพของปาร์คฮังซอเวียดนามตกรอบไปครับ และศึกครานี้นะครับที่จะเกิดขึ้นในศึก AFF ทีมชาติเวียดนามจะพบกับทีมชาติไทยก่อนครับ ในวันศุกร์ที่ 13 ครับศุกร์ 13 ฝันหวานซะด้วยครับ ไม่รู้ว่าศุกร์ 13 ฝันหวานนี่จะฝันหวานของใครนะครับ เวียดนามนี่ซุ่มซ้อมกันอย่างหนักหน่วงครับ ปาร์คฮังซอครับแนะวิธีการจัดการกับทีมชาติไทย ดูจากภาพนี้ไม่รู้ว่าแกจะให้ทำอะไรกับขาของทีมชาติไทยหรือเปล่าครับ งานนี้เฮียปาร์คเอาจริงครับ ใครทำไม่ได้ตามเป้าหมายโดนฟาดตูดหนึ่งที นี่การซ้อมใครทำไม่ดี เรียกมาเลยครับเรียงตัวฟาดซะ ดูหน้านักเตะเวียดนามสิครับ เหมือนจะเจ็บมาก นี่แน่ ทีมชาติไทยก็ต้องระวังการเข้าด้านหลังของทีมชาติเวียดนามด้วยนะครับ ดูสิครับ นี่อาจจะเป็นกลวิธีเข้าด้านหลังที่ปาร์คฮังซอสอนหรือเปล่าครับ เป็นการเข้าแทงเอ้ยขออภัยครับ เป็นการเข้าทำหรือเข้าสกัดก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย อ่ะครับ มาดูกันครับสำหรับทีมชาติไทยเราตอนนี้กำลังใจก็ฮึกเหิมครับ นักเตะของเราทุกคนตอนนี้มีกำลังใจดีครับ อยากจะขยี้เวียดนามแย่แล้วครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ